สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่อง YouTube ดูดวงกับอาจารย์พิสิษฐ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีตุลนะครับ ผมใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยดังนั้นเมื่อท่านผูกดวงนะครับ อยู่ในราศีตุล ก็มาฟังคำพยากรณ์คลิปนี้ แต่การพยากรณ์ภาพรวมนะครับบางท่านไม่รู้เวลาเกิดที่ชัดเจนก็พอฟังได้นะครับอาจจะฟัง ถ้ารู้ว่าเดือนท่านเกิดเดือนนี้ก็ไปฟังพยากรณ์ทั่วๆไปก็ได้นะครับแล้วก็มาฟังเพื่อที่จะเอาเป็นเพียงแค่ guideline แค่นั้นเองนะฮะ guideline เพราะว่าการดูดวงจริงๆแล้วมันจะต้องมีดาวที่มันตั้งรับในดวงเป็นอย่างไรคุณภาพดาวใน วันเกิดนั้นเป็นอย่างไรนะครับอ่าตนุลักษณ์ท่านไปอยู่ที่ไหนตนุเศษแค่มาอยู่ที่ไหนองค์ประกอบค่อนข้างจะเยอะอาทิตย์จันทร์ท่านอยู่อย่างไรนะครับ เอาละครับมาดู ว่าการโคจรของดวงดาวประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น จะมีผล กระทบต่อลัคนาเกิดและเรือนภพท่านอย่างไรนะครับ ในเดือนเมษายนนี้ ชาวลัคนาราศีตุล ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์นะครับโคจรไปสถิตอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นภพอริ อยู่ประมาณสิบสองวัน นะครับจริงๆแล้วโคจรไปตั้งแต่มีนาแต่ว่าเราเริ่มนับ การพยากรณ์รายเดือนก็คือหนึ่งเมษายน วันที่สิบสองจึงจะย้ายโคจรมาสู่ราศีเมษ นะครับ ในช่วงต้นเดือนเนี่ย ท่านอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะดาวประจำตัวท่านไปอยู่อรินะครับดาวพระพุธ ซึ่งมาจากภพสุภะและภพวินาศก็ไปอยู่อริดาวพระอาทิตย์ อยู่มาจากลาภะก็ไปอยู่อริ นะครับ คือเรียกว่าดาว สุภเคราะห์และดาวฤกษ์คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้ถ้าดับไม่ได้นะครับดับนี้ระบบสุริยะจักรวาลในดวงท่านดาวอื่นๆมันจะอับแสงลงไปเลยนะครับจะเห็นว่า วันที่ ยุบสภาวันที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยนะครับมักจะเป็นวันที่อาทิตย์ดับ นะครับอาทิตย์ดับเสมอ ซึ่ง อย่างผู้เชี่ยวชาญชะตาบ้านเมืองเนี่ยอย่าง ท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญอันนี้ก็เป็นอาจารย์ผมนะครับ ท่านจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากเวลา <coughs> มีมีเรื่องการโคจรเรื่องดาวดับดาวคลาดต่างๆเนี่ย อ่าผมก็ได้เคยปรึกษาท่านว่าเป็นอย่างไรอย่างไรนะครับ เอาละครับ ในช่วงในช่วง เดือนนี้นะครับกลุ่มดาวประจำตัวท่านอยู่ในภพอริดาวมฤตยูเล็งนะครับและมีดาวพระราหูกับพระอังคารอยู่ในภพมรณะก็เรียกว่าดาวเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ อ่าห้าห้าดวง หกดวงนะฮะ เข้าไปอยู่ในภพมรณะและภพ อริ และปัตตนิคือเล็ง และมีดาวพระเกตมามาตั้งรับอยู่ในลัคนาท่านคือมากลุ่มลัคนาท่านแหละนะครับเรียกว่าเป็นมุม ทั้งเล็งทั้งปลายหอกเข้ามา จะถามว่าเดือนนี้หมูไหมชาวลัคนาราศี ตุลไม่หมูแน่นะครับ แต่มันก็จะเป็นอาชีพนะสมมุติอย่างท่านเกิดท่านมีอาชีพเป็นทนายความเนี่ย มันก็จะส่งผลนะเพราะว่าดาวประจำตัวท่านไปอยู่แห่งความขัดแย้งนะครับแห่งความขัดแย้งแต่ได้ตำแหน่งอุดก็แสดงว่าน่าจะทำงานได้ดีหรือ บางคนเป็นตำรวจเนี่ยตำรวจนี่ก็อาชีพทำงานเกี่ยวกับท่ามกลางความขัดแย้งนะ คนไม่มีปัญหาก็ไม่ไปโรงพักหรอกครับสุขสบายคงไม่ไปนั่งเล่นตามโรงพักนะครับนั่น ท่านจะทำงานได้ดีเพราะมันดาวเป็นอุด ทีนี้ถ้าในการโคจรแห่งดาวนี้แสดงว่าไปอยู่ในเรือนภพที่มีปัญหาแน่ แต่ท่านเอาอยู่นะครับเพราะว่าดาวมันได้ตำแหน่งอุดและเป็นตำแหน่งยงยศทีเดียว ก็เหนื่อยสักครึ่งเดือนแรกนะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับดาวก็จะโคจรออกจากภพอริทั้งสามดวงคือทั้งพระอาทิตย์ทั้งพระพุธทั้งพระศุกร์โคจรมาอยู่ในภพปัตตนิ ร่วมกับดาวมฤตยูเลยนะครับก็เรียกว่า ทำมุมลิ่มลิ่มหมายความว่ามีกลุ่มดาวหนึ่งที่อยู่ในภพปัตตนิอีกกลุ่มดาวหนึ่งไปอยู่ในภพมรณะนะครับก็ทำมุมลิ่มไปท่านก็ยังไม่ได้สุขสบายเท่าไหร่นะมันก็จะมีความเข้มข้นแต่ว่า ผล ของมันเริ่มปรากฏเพราะดาวอาทิตย์ที่นำพามาทั้งหมดได้ตำแหน่งอุด แต่ในเดือนนี้มันจะมีดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพระเกตที่เข้ามากลุ่มตัวท่านนี่แหละ มันทำให้ท่านเนี่ย เอ่อเรียกว่าคนรอบๆข้างไม่ค่อยอยากเข้าใกล้ตัวท่านเลยท่านลองลอง ดูว่าถ้าท่านมีอาการ อารมณ์ไม่นิ่ง หรือบางคนก็เรียกผีเข้าผีออกเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเกิดจากอิทธิพลของดาวพระเกตนี่แหละนะครับและถูกยั่วยุด้วยพลังของมฤตยูแล้วก็พระอาทิตย์นะครับเข้ามาทำให้ มันรู้สึกหงุดหงิดง่าย หรือประเภทพวกพวกอารมณ์แปรปรวนพวกไบโพล่าทั้งหลายแหล่นะเดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ ก็ ก็อาจจะเกิดจากผลพวงนะผลพวงที่ท่านผ่านศึกจากที่ไปอยู่ดาวประจำตัวท่านไปอยู่ภพอริมาก่อนเนี่ยมันเลยอาจจะเป็นอารมณ์ค้างนะติดตามตัวท่านมานะครับ แต่ถามว่า มันเกิดความ ตึงเครียดเกิดความยุ่งเหยิงเกิดความ ซับซ้อนหรือมีอะไรเข้ามา ทดสอบท่านเนี่ยเยอะแต่พอมาดูดาวพฤหัสได้กลับมาให้ผลดีนะครับดาวพฤหัสของท่านเนี่ย วางตำแหน่งได้ดีทีเดียวเลยนะครับทำตำแหน่งทำมุมตรีโกณมาอย่างท่านและมีดาวพระอังคารที่เป็นคู่สมพลกันเนี่ยตรีโกณเข้ามาอีกเขาเรียกว่าดาวพฤหัสเนี่ยตรีโกณในมุมหน้านะฮะ ดาวอังคารตรีโกณในมุมผลักดันนะดังนั้น ดาวดาว พระรหัสเนี่ยมาจากไหนมาจากภพอริและก็ภพสาชะ พรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ย ก็จะปรึกษาหาให้คำ แนะนำหรือชักนำท่านไปในทางที่ดีได้นะครับ หมายถึงเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่นะ พระดาวพระหัสที่เป็นผู้ใหญ่ หรือแม้มาจากภพอริ บางครั้งเนี่ย ศัตรูก็จะกลายเป็นมิตรเห็นไหมจากความเข้มข้นของตัวท่านเมื่อสักครู่เนี่ยเพราะเดือนนี้มันต้องมีอะไร ที่ให้ท่านทำแบบ พิเศษพิเศษหน่อยโดยเฉพาะ การใช้วาทะใช้สติปัญญาอันปราดเปรื่องในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันรอดพ้นได้ดีนะครับ เขาเรียกว่ากล่อมเหมือนกับพระพุทธเจ้ากล่อมอะไรนะไอไอไอ องคุลิมาน <laughs> จากโจรให้กลายเป็นพระได้นะครับ ทีนี้ดาวพระอังคารเนี่ยเข้ามาตรีโกณในมุมหลังของท่านก็เป็นการผลักดันนะครับผลักดันให้ท่านเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่ามีอะไรหนุน นะฮะมีอะไรหนุนบ้างดาวพระอังคารก็มาจาก ภพกระดุมพระ กระดุมพระนี้ไม่ใช่การเงินอย่างเดียวก็เป็นการเกื้อหนุนด้วยนะครับอาจจะมีกลุ่มคนที่เกื้อหนุนมาจากปัตตานีด้วย ก็อาจจะเป็น คู่ค้าใหญ่ๆ ที่ผลักดันท่านนะครับเป็นแบ็คให้ท่านได้หรือมาลงทุนให้ท่านได้ หรือบางทีก็มาจากคู่ครองนั่นแหละครับบางคนก็ขอ เงินเมียมาลงทุนบางคนก็ขอเงินป๋ามาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็เป็นไปได้นะครับ ก็ผลักดันกันมาได้และ ดาวมันก็ เริ่ม เดินส่งผลดีด้วยนะครับในครึ่งเดือนหลังเห็นไหมดูเหมือนชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้นเดือนกับปลายกับกลางเดือนมาแล้วเนี่ยหนังคนละม้วนเลยนะครับ มีสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง ก็คือดาวพระราหูเนี่ยที่มาจากภพปุตตะและจรไปอยู่ภพมรณะสถิตอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ พระราหูก็ ดันไปสัมพันธ์ให้ผลไปยังภพลาภะภพสาชะหมดเลยนะครับ บางคนก็จะมี พี่น้อง รุ่นรุ่นเดียวกันหมายถึงว่าพี่น้องอาจจะเป็นท้องเดียวกันก็ได้ แต่ต้องใกล้ๆกันนะเออหมายถึงวัยใกล้ๆกันอาจจะเป็นพี่น้องที่ติดหรือไม่ก็ลูกพี่ป้าน้าอาแต่วัยไล่ๆกันหรือพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือลูกน้องที่อายุน้อยกว่านิดๆหน่อยๆเนี่ย อาจจะมารบกวนขอความช่วยเหลือจากท่านนะครับหรือท่านมีมิตรสหายใหม่ๆ นะครับที่เป็นเด็กๆกว่านะเมื่อกี้ที่ว่าดาวพฤหัสนั้นส่งคุณคือมิตรที่อาวุโสนะ มิตรเด็กๆกว่าเนี่ยต้องระมัดระวังนะมันจะทำให้ท่านเหลวฉุดพาท่านเหลวไหลได้นะครับนั่น เอาละครับ อิทธิพลที่มาถึงตัวท่านเนี่ยก็คือทั้งดาวพฤหัสเข้ามาถึงลัคนาท่านและดาวพระเสาร์เนี่ยก็เอื้อมเข้ามาท่านดังนั้นเนี่ยท่านกำลังคิด ที่จะ มีแพลนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่เป็นเรื่องใหญ่ๆแต่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเข้ามาเหนี่ยวรั้งไว้ ให้มันช้าลงว่าการตัดสินใจนั้นเนี่ยจะต้องเพิ่มความรอบคอบหรือมีความลังเล ระหว่างดาวสองดวงนี้ ที่ทำให้ท่านกำลังจะก้าวหรือกำลังจะ เช็ค ข้อมูลตรวจสอบอะไรเงี้ยมันดูเหมือนไม่ไม่ค่อยขยับไปถึงไหนนะแต่ว่าในสมองท่านเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้หมดแล้วนะครับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ ก็ บางคน ก็อาจจะคิดจนเครียดต้องขึ้นอยู่กับว่าในดวงกำเนิดท่านดาวดวงไหนพฤหัสหรือว่าเสาร์ ได้ตำแหน่งดีกว่าถ้าเสาร์ดีกว่าท่านก็คิดจนเครียดนะฮะ ถ้าพฤหัสเด่นกว่าท่านก็คิดแล้วมันปราดเปรื่องนะฮะมันก็จะคนละสไตล์นะครับ เอาละครับมาดูเรื่องราว มาดูทางด้านความรักมั่งบางคนเขาก็ไม่ค่อยอยากฟังเรื่องงานเพราะมีงานประจำบางคนว่าไม่อยากฟังเรื่องเงินมากเพราะมีเงินเยอะแล้วนะครับบางคนอยากฟังเรื่องความรัก ดาวความรักเนี่ยมันดูจูจีกันอยู่แต่มันอยู่ในภพอริ เออมันก็อาจจะต้องมีการ มีรสชาติมากขึ้นคืออาจจะ เรียกว่ามีอุปสรรคบางอย่างบางคนก็แอบจูจีกันนะเออเพราะว่าดาวมัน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 ดูนะ แต่ในช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยมันเข้ามาเล็งมันแปลว่าเออ เปิดเผยเปิดหน้าสบายใจได้อันนี้ก็ดีนะครับนั่น ก็ เรื่องความรักดูแล้วเดือนนี้ไม่ค่อยน่ามีอะไรเท่าไหร่นะฮะนั่นก็เป็นความ เอ่อ เขาเรียกว่ามีความโน้มเอียงไปทางที่เดียวกันเธอว่ายังไงฉันก็ว่าอย่างนั้นฉันว่ายังไงเธอก็ว่าอย่างนั้นนะครับนั่นครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้เป็น เดือนที่มีความ ดูเหมือนจะเหน็ดเหนื่อยในช่วงต้น แต่อย่าท้อนะครับเพราะว่าดาวกำลังจะขยับไปดีนะครับมีเขาเรียกว่ามีแสงสว่างปลายอุโมงค์ถ้าเวลาท่านเจอปัญหาอ๋ออันเนี้ยท่านจะสำเร็จละในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับเอาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ